อ่าสวัสดีนะๆนะครับ ได้ของเล่นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะเอามาโชว์หน่อย นี่เพิ่งสั่งมาจากจีนเอ้ยมาจาก Lazada นะ แต่แต่ว่ามันมาจากจีนนะ ใช้เวลาก็ สิบกว่าวันนะครับ กว่าจะได้ของนะครับ นี่ได้ของมาแล้วนะครับ ไฮฟู่ นะครับ มันเป็นปากกา ไอ้ไขควงปากกานะครับ ไฟฟ้านะครับ นะฮะเพื่อที่จะเอามาซ่อมรอกนะครับ อันนี้โต๊ะทำงานก็จะรกๆหน่อยนะครับ โต๊ะทำงานจริงนะครับ ไม่ได้เมค ไม่ได้จัดฉาก <laughs> สไตล์น้าเอกนะครับ มันก็จะรกๆแบบนี้ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลย เผื่อใครดูคลิปนี้ที่ว่าเป็นช่างซ่อมรอกเหมือนผมอย่างเงี้ย เผื่อจะได้เป็นแนวทางซื้อมาใช้อะไรแบบนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็ หก หกร้อยเจ็ดร้อยมั้งครับ หกร้อยกว่าบาทนะครับ เนี่ย ตัวเนี้ยหกร้อยกว่าบาท ในกล่องมันมีอย่างเงี้ย มาอย่างเงี้ย ก็ดูดีเลยนะครับ กล่องก็ดูดีเลยนะครับ อะไรบ้างเดี๋ยวดึงให้ดู อันนี้ใบ คู่มือหรืออะไรเนี่ย นะฮะ ทิ้งไป <laughs> อันนี้อะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้นะฮะ มีน้ำหนักอยู่ เดี๋ยวต้องไปดู ไปดูคนอื่นเขารีวิวต่อเหมือนกันนะครับ อันนี้แค่เอามาให้ดูว่า มันจะขันน็อตรอกตกปลาเราได้จริงหรือเปล่าเท่านั้นนะฮะ กล่องแรกกล่องนี้มันมีอะไร เป็นหกเหลี่ยมต่อยาวๆนะครับ อันนี้ สาย ยู เอส บี นะครับ มีหกเหลี่ยม นี่ ไขควงมันเยอะเลยนะครับ หลายขนาดเลยนะ มันมีมาหลายขนาดเลย เดี๋ยวดึงก่อน นี่นะฮะ น่าจะแข็งด้วยนะครับ น่าจะแข็งด้วยนะ ไม่ใช่ ผมดูจากเนื้อโลหะแล้วน่าจะดีอยู่นะครับ ไม่ใช่ ไม่ได้กล่องแข็งเลยนะครับนี่นะ พวกหัวดอกจันก็เป็นเหล็ก ที่ ไม่ใช่เหล็กอ่อนนะฮะ น่าจะมีความแข็งอยู่ด้วยนะครับ ดีอยู่นะฮะ อ๋อ ตรงนี้ก็มีด้ามต่ออีกตัวหนึ่งนะฮะ ต่อสั้นอีกตัวหนึ่ง อีกกล่องหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นปากกาแล้วครับ นี่ผมโคตรชอบเลยนะครับมัน มันพอดีพอดีมือเราเลยนะเหมือนเนี่ยไขควงนะเนี่ยอ่ะ อ่ะไขควงตัวนี้นะครับ ยาวเท่ากันเลยนะฮะเห็นไหมพอๆกันเลย อันนี้เบอร์ อันนี้เบอร์อะไร เบอร์ศูนย์นะครับ อันนี้เบอร์ศูนย์นะครับ นี่นะฮะก็พอๆกันเลยนะครับที่ผมใช้งานอยู่นะครับ ดูดิ วิ สุดยอดอ่ะ เนี่ยมัน นี่ มีไฟด้วยนะฮะ นี่หมุนเข้าหมุนออกนะครับก็แค่กดสองปุ่มนี้หมุนเข้าหมุนออกนะครับ อ่าปุ่มล่างหมุนเข้าเฮ้ย เออปุ่มล่างหมุนเข้าปุ่มบนหมุนออกนะครับ อ่า อันนี้หมุนขวาอันนี้หมุนซ้าย เดี๋ยวเรามาลองเทสกันดูนะครับว่ามันจะมีกำลังพอที่จะเอาน็อต รอกตกปลาออกได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราหาไขควงก่อน ไขควงก็เยอะแยะมากมายเลยนะเบอร์เพียบเลยนะ อ่ะเบอร์ศูนย์นะครับ ผมเลือกใช้เบอร์ศูนย์นะครับ อ่ะ นี่ เบอร์ศูนย์ ซึ่งเราไม่ต้องต่อก็ได้นะเราซ่อมรอกตกปลามันอุ๊ยมันมีแม่เหล็กดูดนะฮะตรงนี้ เนี่ย เนี่ยดูดเข้าไปเลย มันดูดน็อตได้หรือเปล่า มันก็ ดูดได้นะฮะอ่อนๆนะครับไม่แรงมาก นี่ เนี่ยน้ำหนัก กิฟล็อกเบาๆดูดได้อยู่นะถ้าน็อตตัวโตๆอย่างนี้ ยาวๆอย่างนี้ดูดไม่ไหวนะไม่มีกำลังดูดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกัน อันนี้หมุนเข้าอันนี้หมุนออก อ่ะอันนี้เลย มันจะได้ไหมล่ะ โอ้โห ใช้งานได้นะครับ เออไหวนะครับไหวนะครับ ไหวนะครับอันนี้รอกมือสองญี่ปุ่นนะพวกนี้ไม่ได้แกะไม่ได้คลายไว้ก่อนเลยนะผมรื้อแต่ยังไม่หมดนะก็คือเหลือชุดนี้ไว้นะครับก็ไหวนี่ดูน็อตตรงนี้แน่นนะตรงนี้จะมันจะแน่นนะ มันจะแข็งนะเดี๋ยวดูดิออกไหม ออกนะฮะไหวนะครับนี่ แจ๋วเลยล่ะ แจ๋วเลยล่ะ ไหนดูตัวนี้ดิ อ่ะนี่ น็อตปิดน็อตแขนนะครับ ไม่ไหว <laughs> อันนี้ไม่ไหวนะครับ ไม่ไหวนะครับตรงนี้ไม่ไหวก็คือต้องนำ ก็คือเราต้องนำมันก่อนนะครับ เนี่ย แบบนี้ทุกตัวมั้งสงสัย นะถ้ามันแน่นมากก็ต้องนำมันก่อนนะครับ แจ๋วอยู่นะครับ แจ๋วอยู่นะครับ เฮ้ใช้ได้ กำลังพอนะครับนะนะคนไหน เออลืมบอกไปว่าแกะกล่องมาเนี่ยผมยังไม่ได้ชาร์จแบตเพิ่มเลยนะครับแกะมา ใส่เลยนะครับ <laughs> ไม่ได้ชาร์จแบตเพิ่มนะครับบางทีแบตมันอาจจะยังไม่เต็ม นะฮะที่บางตัวไม่ไหวอะไรแบบเนี้ยตรงเนี้ยที่มันไม่ไหวต้องนำก่อนเนี้ย บางทีแบตมันยังไม่เต็มที่นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับใช้ได้นะครับ ใช้ได้ดีนะครับเอาไว้คลายออกนะครับส่วนเวลาเราขันเข้า ก็ไม่ควรใช้ตัวนี้นะครับเพราะว่า น้ำหนักมันไม่รู้มือนะครับมันต้อง ใช้มือดีกว่านะครับตอนประกอบแต่ตอนรื้อเนี่ยแนะนำว่าตัวเนี้ย สุดยอดเลยนะครับอ่ะก็ฝากไว้นะครับเผื่อนะที่ซ่อมรอกด้วยกันนะครับอยาก อยากรู้ว่ามันขันน็อตพวกนี้ไหวไหมนะครับก็ สบายนะครับใช้ได้นะครับกำลังดีด้วยนะครับอ่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับคลิปนี้ขอบคุณครับ